เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้ขีด ตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนผาสุกกันเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ 20 พฤศจิกายน 2567
แล้วครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับผม
คุณพ่อแล้วคุณลาแล้วพ่อ
ครับแล้วล่ะครับ
อ๋อ ผมว่าสีนั่นสะดอกว่าอยากเอา
แล้ว ครับแล้วจนได้กลับมาบ้าน
ฮอดบ้านแต่บอก
ได้ครับ
มันกลับมาบ้านแล้ว
ครับฮอดบ้านแล้วครับ
อ๋อ อันนั้นว่าเสียวอันทางแดนให้กันต่อคุณพ่อวันที่20มีนา
ครับ
อันนี้เมื่อกี้นี่ผมไม่ได้เอาให้เพราะว่ามันอัน ผมติดต่อคุณพ่ออยู่มันผัดจ้อๆเขาแล้วก็เลยคุณพ่อสรุปแล้วผมก็เลยบ่ได้เอาให้นะคุณพ่อ
บ่เป็นหยังครับ
คำนี้เอาให้ก็สิบ่ถือหรอกเพราะว่าผมเฮ็ดไว้นี่มันเป็น81กับอัน58พุ่น
โอ้ มันกะ แต่ว่าเลขวิ่งมัน มาอยู่บ่ครับ
ก็มาอยู่แต่ว่ามันต้องจับบ่ถือนะคุณพ่อเอาลองๆเบิ่งงวดนี้เนาะ
ขอแต่ว่าเลขวิ่งเลขรูดมันบ่หลุดก็โอเคอยู่ครับ
ครับก็ลองๆเบิ่งงวดนี้มันสิเป็นจังไดล่ะวะแต่ว่าก็ยังวิ่งตัวเดิมๆอยู่เรื่องของผมนะคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อพร้อมแล้วบ่นี่
พร้อมแล้วเด้ครับ
ผมว่ามันอัดมันบ่นี่
ครับเริ่มแล้วเด้
โอ้
อันเดียวครับ
ผมสิให้เอาเป็นเลขวิ่งกัน0กับ6คุณพ่อเด้อ
ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ทั้งล่างเด้อเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผมเขียนบนล่าง0กับ6เนาะครับเนาะ
ครับครับ
0
สองตัวนี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้การผมที่จับ อันคู่ให้มีอยู่ทั้งเบิด ทั้งกว่าอัน แต่ว่าแต่คู่ตัวคุณพ่อ ทั้งเบิดนั่น
จักคู่ครับ
มันมีเห็น อย่างละสี่คู่
โอ้แยกบนแยกล่างบ่ครับนี่
คันว่าแยกมันก็จังที่ว่าจังไหนให้ FC มันแยกเอาว่าอยู่น้องกันนี่ล่ะเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเอานะมันมาในสูตรของมันจังซี่
ครับบนล่างเนาะครับเนาะบนล่าง
ครับ60คุณพ่อ60ตัวแรก
ครับ6เดี๋ยวครับ60ครับ
แล้วก็ว่านี่ก็9
ตัวไหนก็ครับ
79
79ครับ
มานี่ก็87 87
ครับ
มานี่ก็40คุณพ่อ40 40แล้วก็69
69ครับ
ในวันนี้ก็ตัวสุดท้าย27คุณพ่อผมเฟิงฟ้าผมไปอ่านในวันที่น้ำร่วมๆเรื่องว่าเป็นตัน8ชุดก็แม่นมัน6ชุด ต้องบน6ชุด
ครับ
บนล่างน้ำกันเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับบนล่างหกบนล่างหกคู่นี่บ่หลายครับพอดีพองาม
แล้ววันนี้ก็วงกลม60กับ69ผมเนี่ย
บ่
ผม
หก
60กับ69
60
ครับ
69ครับ
แล้ววันนี้ก็ผมที่จับ3ตัวให้เด้อ3ชุดเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
มี010
010ครับ
ครับแล้ววันนี้ก็087
087
แล้ววันนี้ก็960ตัวสุดท้ายแล้วนี่960วงกลมผม
9 960
960เนี่ย มียางละ3ชุด
ครับ
อัน3ชุดเนี่ยผมเป็นยางละ3ชุดเฉพาะเลข3ตัวมี3ชุด แล้วก็เลข ตัวก็มีอยู่6ชุดคุณพ่อ ผมก็60แล้วก็69แล้ววันนี้ก็960นี่แหละผมมักทั้งที่คุณพ่อ
โอ้ตัวมักนี่คือ960นั่นบ่ครับ
ครับผมเนี่ย960เนี่ย มักแห้งอยู่ เอ๊ะจังไหนล่ะวะแต่ตามที่เฮ็ดไว้เมื่อกี้นี่กันแม่นส่งท่านกับบ่ถูกดอกเพราะวันผมไปมากไป81พู้นเนาะ
มัก81
ผมมักไปทั้งพูดดอก81 58ยังไปพูดโอ้ย ผมบ่แม่นแต่ดอกเป็นเท่านั้นแต่ลองเบิ่งเนาะคุณพ่อเนาะจังไดก็ได้ขอให้โชคดีเด้อคุณพ่อเด้อรับรวยร่ำรวย
ครับ
FC ทุกผู้ทุกคน เฮงๆปังๆเอาเพียงแต่ว่า เอาเงินกีบ ส่งท้ายปีเก่าเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับให้มีเงินได้ให้ FC ให้พี่น้องเฮามีเงินกินปีใหม่ครับ
ล่ะแม่นอยู่มีเงินกินเงินทานปีใหม่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
นะลองเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆขอให้เป็นจริงเด้อสาธุสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ่ะพี่น้องแคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเซียนผาสุกวันพุธที่20พฤศจิกายน2567เด้อพี่น้องเด้อ บนล่างนี่เพิ่นให้0กับ6ส่วนจับคู่กับบ่หลายเด้อพี่น้อง6คู่6หางพอดีพองามบ่มิน ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่มินแล้วก็บ่เกินพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี60 79 87 40 69แล้วก็27ส่วนตัวเพิ่นมักนี่ก็คือ60กับ69เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวนี่ก็คือ010 087แล้วก็960ตัวเพิ่นมักเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ตัวเพิ่นมัก อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอได้ครับเด้อ ถ้ามักถ้าชอบตัวใดเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่ง คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางได้อพี่น้องเด้อ เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคน เอาพี่น้อง FC ท่านใด สนใจ อยากเข้ากลุ่ม ID LINE มาได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าโทรไปเพิ่นก็เว้าปึ๊บเว้าปั๊บบ่ได้โฆษณาเลยเนาะพี่น้อง ID LINE มาได้ตามเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อเข้าฟรีเนาะพี่น้องเข้าฟรีออกฟรีไม่ได้เสียเงินนะพี่น้องเด้อ หรือว่าขี่ ID LINE เอ้ยสแกนไลน์ก็ง่ายพี่น้องสะดวกอันใดเฮ็ดอันนั้นนะพี่น้องง่ายอันใดเฮ็ดอันนั้นเข้าอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เข้ากลุ่มฟรีไม่ได้เสียเงินแนวทาง หวยหุ้น ลาวฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม รีไว้ ตามเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณ พ่อเซียนผาสุขหลายๆ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567ลาวพัฒนาขอให้พี่น้องสู้หมานกันสู้ผู้สู้คน รวยๆเฮงๆปังๆกัน เราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม